สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ทุกคน วันนี้แดดดีนะคะทุกคน แต่ก็หนาวมากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาถ่ายนกหงส์นะคะ ที่อยู่กลาง ทุ่งนาที่ญี่ปุ่นนี้นะคะทุกคน ตอนมืดๆก็จะบินกลับไปที่หนองน้ำนะคะ ที่เราไปถ่ายให้ ทุกคนคลิป ที่ผ่านมานะคะ นี่ค่ะ กลางวันก็จะออกมาหา อาหารตาม ท้องนานะคะทุกคน เยอะไปหมดค่ะ มีหลายๆที่เลยนะคะ ที่นกหงส์จะบินไปนะคะ ไม่ใช่เฉพาะที่นี่ที่เดียวนะคะ ไปทั่วเลยนะคะ ที่อำเภออาคาโนชิ จังหวัดนิงาตะนะคะทุกคน นะคะ แล้วทุกคน จะพาทุกคนมาดูวิวนะคะ วิวที่ดอยนะคะทุกคน ที่ภูเขานะคะ นี่ ขยายให้ดูชัดๆเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะหิมะนะคะ เริ่มจะหมดแล้วนะคะ แต่บนยอดเขานะคะ ก็ยังมีหิมะนะคะ ก็ยังมีหิมะตกอยู่ แล้วก็หิมะก็ยังเกาะขาวโพลนอยู่เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะทุกคน หิมะนะคะ อยู่บนยอดเขาปกคลุมด้วยหิมะนะคะ ยอดเขานะคะ เดี๋ยวนะคะ ประมาณเดือนเมษานี่ก็เริ่มทยอยละลายแล้วนะคะ ที่ยอดเขาตรงนี้นะคะทุกคน ก็จะ เหลือแต่ต้นไม้เขียวชอุ่มเลยนะคะทุกคน ใบไม้ หรือต้นไม้ก็เริ่มแตกใบอ่อนๆขึ้นนะคะ จะสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ ยังมีหิมะ ปกคลุมอยู่นะคะทุกคน สวยงามเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ดูนกหงส์ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน เยอะมากเลยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นถนนนะคะทุกคน ถนนรถวิ่งนะคะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่าย ต้นซากุระนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ ว่าจะออกตุมๆหรือยังนะคะ หิมะก็ จะ ไม่ตกแล้วนะคะทุกคนนับจาก ประมาณเดือน เนี้ยนะคะทุกคนเดือนมีนาเนี่ยประมาณกลางเดือนเนี่ยเริ่มจะไม่มีแล้วนะคะ หิมะเริ่มจะละลายแล้วเนาะ ชมวิวอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนสวยงามมากเลยนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ก็สวยงามมากเลยนะคะทุกคน ดูยอดเขาตรงโน้นนะคะ แสงแดดส่องลงมาสะท้อนหิมะบนยอดเขานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ไม่แพ้ยุโรปเลยนะคะทุกคน ที่อำเภออาคาโนชิจังหวัดนิงาตะนะคะ ล้อมรอบไปด้วยหิมะนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ใช่หมดเลยนะคะโน้นนะคะ ตรงไกลๆโน่นก็ใช่เลยนะคะ ส่วนด้านหน้าของเรานี่ก็ล้อมรอบไปด้วย ทุ่งนานะคะ เดี๋ยวเดือนหน้านะคะ ชาวนาญี่ปุ่นก็ จะทยอยไถนากันแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ดูเสียงนกหงส์หากินตามท้องนานะคะ ไม่รู้อยู่จุดไหนคะมองไม่เห็นนะคะในจุดนี้ นี่ค่ะทุกคนเงียบสงบนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ จุดนี้ก็เป็นจุด ต้นซากุระนะคะทุกคน สำหรับตรงนี้นะคะ ซากุระเนี่ยจะเยอะมากเลยนะคะ โน่นค่ะ อ้อมนี่นะคะ เรายังถ่ายไม่ถึงนะคะ อ้อมไปถึงโน่นนะคะ ประมาณสัก 2-3 กิโลได้จะเป็นต้นซากุระหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ กำลังจะ ใบร่วงหมดแล้วนะคะทุกคน แต่ตอนนี้นะคะก็จะมีแต่ กำลังจะออกแบบตุ้มๆเล็กๆน่ะนะคะทุกคน กลางเดือนเมษานะคะ ประมาณวันที่ 13-14 เงี้ยนะคะ ก็จะเริ่มบานแล้วนะ นี่ค่ะ โน่นก็ใช่หมดเลยนะคะ เป็นต้นซากุระหมดเลยเนาะ เห็นไหม เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นตุ้มๆแบบนี้นะคะ ตุ้มเล็กๆนะคะ ช่อเล็กๆอยู่นะคะ เดี๋ยวก็ ค่อยๆเติบโต ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ ถ้า อากาศอบอุ่นขึ้นเรื่อยๆ ก็ อากาศเริ่มร้อนนะคะ ก็ซากุระก็จะเริ่ม เริ่ม ช่อก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ จะบานนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นตุมๆอยู่เลยนะคะตูมเล็กๆนะคะ แล้วก็จะเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ กลางเดือนเมษายนนี่จะบานแล้วเราจะมาถ่ายจุดนี้นะคะยาวไปถึงโน่นเลยนะคะทุกคน โน่น นะหลายกิโลเลยนะคะแต่ที่นี้เราถ่ายตรงมุมเล็กๆเนี่ยให้ทุกคนดูนะคะ นี่นะคะ ต้นซากุระหมดเลย ตรงด้านหน้าเราก็กลางทุ่งนานะคะ ส่วนตรงโน้นก็ ยอดเขาที่เราถ่ายให้ทุกคนดูเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ในรถนะคะเราก็จะถ่ายให้ทุกคนในจุดนี้ให้ทุกคนดูนะคะว่าต้นซากุระเยอะขนาดไหนนะคะ เยอะมากจริงๆนะคะและเดี๋ยวหน้าซากุระบานเดือนหน้าเนี่ย เราก็จะมาถ่ายในจุดนี้ให้ทุกคนดูนะคะเอาความสวยงามทุกคนมาฝากนะคะตอนนี้ก็จะดู แห้งเหี่ยวหน่อยนะคะ เนื่องจาก ใบร่วงหมดนะคะก็หน้าหนาวเนาะ ดูแล้วมันก็ แบบ แห้งแล้งอย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ แต่พอมาเดือนหน้านี้นะคะ ต้นหญ้าใบไม้อะไรก็จะเริ่มโผล่ขึ้นมาเขียวนะคะ ดอกซากุระก็จะบาน ตรงจุดนี้นะคะ ยาวมากเลยนะคะยาว มีแต่ต้นซากุระทั้งนั้นเลย ประมาณโน่นอ่ะ 2-3 กิโลโน่นอ่ะ นะ แต่เราก็คงจะขับไปวนไปเนี่ยก็คงจะไกลนะคะนี่ เราก็จะขับ รถออกมาหาทางออกแล้วก็ จะไปหาอะไรที่ จะถ่ายให้ทุกคนดู นะ ชมต้นซากุระ ตอนออกตูมๆไปก่อน เหี่ยวแห้งไปก่อนนะคะ ยังไม่มีความงดงามนะคะ มีแต่ความเหี่ยวแห้งไปก่อน <laughs> เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราหาทางออกก่อนนะคะถนนค่อนข้างจะแคบเนาะ ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ด้านหน้าของเราโน่นนั่นก็จะเป็นสวนสนุกนะคะ อยู่กลางเขาเลยนะคะ เห็นไหมล้อมรอบไปด้วยภูเขานะคะ ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ เห็นไหม สวยงาม สวยงามมากๆเลย นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไป ดูสวนสนุกด้านหน้านะคะชนบท ที่จังหวัดเงียตะนะคะ ในจุดนี้เขาเรียกว่าอำเภอยาสุดะนะคะทุกคนติดกับอำเภออาคาโนชินะคะ นี่ค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ รู้สึกว่าจะเปิดนะคะ แต่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะคะก็จะ ไม่มีเด็กๆมาเที่ยวเท่าไหร่นะเนื่องจากอากาศมันเย็นหนาวนะคะเดี๋ยวหน้าร้อนนะคะ เสาร์อาทิตย์เนี่ย พ่อแม่ก็จะพาเด็กๆมาเล่นสวนสนุกตรงนี้กันเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปชมด้านในดูเนาะ เดี๋ยวจะขับรถไปนะคะ
นี่ค่ะทุกคน
เราเข้ามาใกล้ๆตรงที่สวนสนุกตรงจุดนี้นะคะมีชื่อเรียกว่าซานโตเปียนะคะทุกคน ซานโตเปียอยู่กลางเขาเลยนะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะ คิดว่าเปิดอยู่นะคะ แต่ก็ซื้อตั๋วเข้าไปก็ประมาณ1,000 เยนนี่แหละนะคะ ก็มี ของเล่นเยอะแยะอยู่พอสมควรนะสำหรับ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น สีเหลืองๆสีเหลืองๆเนี้ยก็จะเป็น อะไรนะ ลานรถอะไรพวกเนี้ยค่ะเรียกไม่ถูกนะคะทุกคน นี่ ซานโตเปีย นะคะเอาละค่ะตอนนี้เราเข้ามาด้านใน สวนสนุก ซานโตเปียตรงนี้นะคะ แล้วก็เคยมาถ่ายหลายครั้งหลายคราวแล้วนะคะทุกคนแต่มาช่วงหน้าร้อนเนาะ แต่หน้าหนาวเนี้ยก็ ไม่ค่อยได้มานะคะทุกคน เนื่องจากว่า เนี่ยเห็นไหมก็ยังมีหิมะกองเต็มไปหมดเลย เนื่องจากอากาศหนาวเย็นมาก นะคะ ก็คงจะไม่เปิดใช้บริการน่ะนะคะ แต่วันนี้ อากาศค่อนข้างจะ ดีนะคะมีแดดนะคะ โน่นค่ะส่วนด้านหน้าของเราก็ จะเป็น ชิงช้าสวรรค์นะคะ มีหลายอย่างหลากหลายอย่างเลยนะคะด้านในนะคะ นี่ค่ะเขายังปิดอยู่เลยนะคะเนี่ยเห็นไหม นี่จุดขายตั๋วนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ใช้บริการนะยังไม่เปิดใช้บริการอันนี้เขาก็ เริ่มจะอากาศ จะร้อนเขาก็พรวนดินละเพิ่มจะเอา พร้อมที่จะเอาดอกไม้มาลงแล้วนะคะทุกคน นะ นี่ค่ะยังไม่เปิดใช้บริการนะ ยังปิดอยู่เลย ส่วนตรงโน้นก็จะเป็นอะไรนะ ที่ซื้อตั๋ว อะไรนะ แข่งเรือสปีดโบ๊ทอะไรเงี้ย ตรงโน้นนะคะทุกคน ก็ได้แต่ถ่ายบริเวณรอบๆให้ทุกคนดูเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวหน้าร้อนเราจะเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังมีหิมะกอง เต็มไปหมดเลยนะ เห็นไหม